สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ ตอนนี้อีจันก็อยู่ที่ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งที่ลูกเพจเห็นนะคะ ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ที่เขามาร้องเรียนปปป.นะคะ เพื่อตรวจสอบการทุจริตภายในตลาดนัดจตุจักร
คือความประสงค์เขาอยากจะขึ้นมา
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะ
แล้วเราก็อยากจะให้ตั้งตัวแทนไป ประมาณ
เริ่มยื่นหนังสือกันแล้วค่ะ
สัก 100 กว่าคนรู้สึก
สวัสดีค่ะ
ผมกำลังจะโทรหาผู้การอยู่
ค่ะ จากที่อีจันได้สอบถามพ่อค้าแม่ค้านะคะ เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้คือเขาได้ไปร้องเรียนที่ สถานีรถไฟ แห่งประเทศไทยนะคะว่า ไม่ให้ทางสถานี เก็บค่าดอกเบี้ยเขาอะค่ะที่ค้างชำระเพราะว่าทุกวันนี้ เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีขึ้นแล้วอีกอย่างก็คือ เขา สู้ไม่ไหวเพราะว่าดอกเบี้ยที่การไฟฟ้ากำหนดขึ้นมามันแพงมาก ซึ่งคิดเป็น15%นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือบรรยากาศ
แล้วก็ขายสินค้าที่ เขมรพม่า 50% ที่มาขายบนพื้นผิวการจราจรแล้วก็ขายสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าของไทย
ค่ะนี่ส่วนคนนี้นะคะก็จะเป็น แกนนำของวันนี้นะคะ
ซึ่งในขณะที่ด้านในเนี่ยเป็นสินค้าโอท็อปสินค้า SME ของคนไทยเนี่ยกำลังจะตาย จากภาระที่การรถไฟทิ้งไว้เนี่ย
ค่ะฝากถึง
แล้วก็ในเรื่องการคำนวณค่าเช่าที่มันไม่เป็นธรรมถามว่าทำไมเรายังคุยเรื่องนี้อยู่ในเมื่อศาลพิพากษาแล้วศาลไม่ได้พิพากษาว่าค่าเช่าที่คุณเก็บนะมันเป็นธรรมหรือไม่นะคะ คดีที่ผู้ค้าฟ้องการรถไฟแห่งประเทศไทยเรื่องการรถไฟมีอำนาจ ออกประกาศให้ผู้ค้ามาทำสัญญาหรือไม่ซึ่งศาลปกครองเห็นว่าการรถไฟมีอำนาจออกประกาศให้ผู้ค้ามาทำสัญญา แต่ไม่ได้เกี่ยวกับค่าเช่าที่เป็นธรรมหรือไม่นะคะเพราะว่าการคำนวณค่าเช่าของการรถไฟเนี่ย ผู้ค้าเนี่ย มีทั้งหมด32สัญญาซึ่ง1ใน32สัญญาเนี่ยเฉพาะส่วนของผู้ค้าเนี่ย มี31โครงการแต่การรถไฟนำมาหารต้นทุนแค่27โครงการเพื่อให้มันดูราคาสูงแล้วก็เอาไปนำเก็บกับทุกรายการที่มีในตลาดนัดจตุจักรซึ่ง 27 โครงการที่การรถไฟเอาไปหารเนี่ยเป็นพื้นที่แค่ 40% เอง นะคะมันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายในการค่าเช่าเนี่ยมันสูงมันไม่เป็นธรรมพอไม่เป็นธรรมแล้วเนี่ย อย่างปูผ้าเนี่ยเข้ามาขายเนี่ย เพิ่งเก็บปีหลังนะคะ100 เดียวที่ผ่านมาเนี่ยผู้ค้าแบกรับค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างของปูผ้าทั้งหมด รวมถึงค่าเช่าที่ดินที่ปูผ้าขายตรงเนี้ยเราก็แบกรับค่าเช่าด้วย นะคะแล้วตรงส่วนของการคำนวณค่าเช่าที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันทำให้ ภาระค่าเช่าเนี่ยของเรามันสูงและขายไม่ได้ทำให้เกิด ยอดค้างชำระสะสมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ที่ผู้ค้ามียอดค้างชำระเนี่ยเนื่องจากว่า ในยุคหนึ่งเนี่ยศาลคุ้มครองให้ผู้ค้าจ่ายราคากทม พอผู้ค้าจ่ายราคากทมไปเมื่อคดีสิ้นสุดว่าการรถไฟมีอำนาจออกประกาศได้ผู้ค้าจะไปชำระเงินการรถไฟบล็อกทุกช่องทางไม่ให้ชำระ ทำให้มันมียอดหนี้แล้วก็คิด ดอกเบี้ย 15% จากยอดหนี้นั้นยอดหนี้ก็ไม่เป็นธรรมแล้วยังจะคิด 15% จากยอดหนี้อีกวันนี้เราก็เลยให้มาตรวจสอบว่าการคำนวณของการรถไฟเนี่ยมันชอบธรรมไหม
เราจะให้ปปปดำเนินการไงต่อไปครับ
ก็อยากจะให้ตรวจสอบในทุกด้านที่ การรถไฟเคยทิ้งภาระไว้ให้ผู้ค้าในปัจจุบันนี้
ตรวจสอบกับใครการรถไฟใช่ไหมฮะ
ตรวจสอบการทำงานของการรถไฟแล้วก็ผลพวงทั้งหลายแหล่ที่ผู้ค้าต้องแบกรับในปัจจุบันนี้ค่ะ ขอบอกก่อนว่า 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ค้าในสมัยกทมนะคะกทมเก็บ 250 บาท มีเงินเหลือไปบริหารตลาดมีนนะคะมีเงินเหลือไปสร้างสวนรถไฟทุกคนรู้จักสวนรถไฟใช่ไหมคะ สวนรถไฟที่คนนิยมไปวิ่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยสร้างจากเงินของผู้ค้าทั้งสิ้น 30 ปีเราไม่เคยใช้เงินหลวงแม้แต่บาทเดียวแต่การรถไฟเข้ามาบริหาร 7 ปีผู้ค้าเป็นหนี้เป็นสินซึ่งวันนี้เรามาขอความเป็นธรรมในทุกเรื่อง
วันนั้นนะที่เราไปร้องกับท่านประวิตรนะคะ
ค่ะ
นายกประวิตรนะคะรู้สึกว่าจะเหมือนมีการลด
ค่ะ
การจ่าย ค่าเช่ากันแล้วตรงนั้นราคา
ใช่ค่ะในส่วนของค่าเช่าที่กทมเข้ามาบริหารใหม่เนี่ยมีการลดค่าเช่าเหลือ 1,800 แต่ค่าเช่าที่ย้อนไปในอดีตเนี่ย ยังไม่บรรลุ ข้อยุติซึ่งจริงๆแล้วทาง คณะกขค 5เนี่ย ก็มีมติมีอะไรออกมาแล้วแต่ว่าการรถไฟก็ยังไม่ปฏิบัติตามมติของกขค
ก็หมายความว่า
แล้วก็ยังไม่ได้เยียวยาอะไรผู้ค้าเลยซึ่งถ้าเราคุยกันที่ปลายเหตุเนี่ย คนข้างนอกจะไม่รู้ว่าอ้าวก็เป็นหนี้ก็ต้องชำระ ถ้าเรายืม ถ้าพี่ยืมน้อง 1,000 บาท แล้วน้องคิดดอกเบี้ยพี่15 บาท20 บาทถ้าพี่พอใจพี่ก็ต้องจ่ายน้อง ถูกไหมคะทั้งดอกเบี้ยทั้งต้นแต่ หนี้ที่เกิดขึ้นในสมัยรถไฟ มันไม่ใช่หนี้ ที่เป็นธรรมการคำนวณค่าเช่าฐานการคำนวณค่าเช่ามันไม่ถูกต้อง มันทำให้เกิดหนี้แล้วยังมีการ บล็อกผู้ค้าในทุกช่องทางเพื่อไม่ให้ผู้ค้าชำระเงินซึ่ง เราทั้งจ่ายไปรษณีย์ทั้งไปจ่ายที่การรถไฟทั้งจ่ายที่แบงก์ เราก็มีหลักฐานที่มาในวันนี้ด้วยว่าเราไม่สามารถชำระได้ทำให้เกิดเป็น หนี้สะสมแล้วก็คิดดอกเบี้ยเรา15%จากหนี้ที่ไม่เป็นธรรม
วันนี้ลูกค้ามากัน
วันนี้เราส่งตัวแทนมา
ทั้งหมดกี่คนครับ
จริงๆเรานัดกัน
ลูกค้าทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มเราประมาณเท่าไหร่
จริงๆวันนี้เรานัดกัน50 คนแต่ว่าดูเหมือนจะ
ค่ะลูกเพจค่ะซึ่งตอนนี้นะคะแกนนำของพ่อค้าแม่ค้านะก็ได้บอกรายละเอียดไปแล้วว่า
มา สหกรณ์ บริการผู้ค้าตลาดนัด
ก่อนหน้านี้เขาได้ไปร้องเรียนที่การไฟฟ้ามาแล้ว
ซึ่งสหกรณ์เรามีสมาชิก
ถึงการบริหารจัดการเก็บค่าดอกเบี้ยค่ะแต่ว่า
1,700 กว่าร้านค้า
สหกรณ์
เหมือนไม่มีความคืบหน้าอะไร
สหกรณ์บริการผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรซึ่งมีสมาชิกมากกว่า 1,700 ค่ะ
บริการผู้ค้าใช่ไหม
ตลาดนัดจตุจักร
ตอนนี้นะคะ
มีสมาชิกมากกว่า 1,700 แห่ง
ก็กำลัง รอเพื่อเข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้ตรวจสอบ
มากกว่า 1,700 แห่งแล้วก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนัดจตุจักรแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ผลกระทบทั้งหมดลูกค้าที่
เป็นหมื่น ทุกคนในตลาดผลกระทบหมด
ประมาณเท่าไหร่
เป็นหมื่นราย เป็นหมื่นรายแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีบางคนที่ยอมแพ้กับการต่อสู้ก็ไปเคลียร์ตามบ้างแล้วแต่ยังเหลืออีก 3,000 รายที่
ประมาณ 3,000 ราย
ยังรอ ค่ะยังรออยู่แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบในความเครียดเนี้ย ไม่เคยเป็นหนี้ ไม่เคยเป็นหนี้เลยโดยส่วนตัวแต่ว่าต้องเป็นหนี้เพราะการรถไฟทำให้เส้นเลือดสมองแตกตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่ ICU หลายรายเลยค่ะ
ที่มีการขายไม่คุณชื่อ
ค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้านะคะที่มารอร้องเรียนกับ
ปี 55ถึง
ทาง หน่วยงานราชการนะคะเพราะว่าก็พวกเขาได้เดือดร้อนกันจริงๆ
ขอบอกเลยว่า มีตั้งแต่
เดี๋ยวเราจะไปสอบถาม พ่อค้าแม่ค้ากันนะคะว่า เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง
แล้วเวลาจ่ายไป
ค่ะ โทษนะคะแม่คะ
ขอบคุณค่ะ
โทษนะคะขอสอบถามหน่อยค่ะแม่คะ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าที่มาร้องเรียนกันนี่คือแม่แบบเป็นหนี้เยอะไหมคะแม่เกี่ยวกับ
อะไรนะพี่หูไม่ค่อยดีพูดดังๆได้เลยค่ะ
อ๋อไม่ค่อย พอดีว่าที่มาร้องเรียนนี่ค่ะคือ เราได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างคะแม่
คือว่า คือเราขึ้นศาลปกครองใช่ไหมคะครั้งแรกเนี่ยของครั้งแรกเนี่ยศาลปกครองบอกว่า890เราก็จ่ายตามที่ศาลปกครองทีนี้พอถึงศาลปกครองสูงสุดเนี่ยศาลปกครองสูงสุดบอกว่ารถไฟเนี่ยสามารถเก็บได้ถึง 3,600 นะคะ น้องมันต่างกันเยอะไหมคะ ต่างกันเยอะแล้วเวลาเนี่ยกว่าจะสิ้นสุดเนี่ยคดีกว่าจะสิ้นสุดเนี่ยมันผ่านไป 5-6 ปียอดเนี่ยแต่ละแผงเนี่ยมันขึ้นไปถึง 200,000 กว่าบาท ดอกเบี้ยอีก100,000 กว่าบาทดอกเกือบจะทบต้นค่ะแล้วผู้ค้าเนี่ย จะเอาความสามารถที่ไหนมาจ่ายนะคะ ถูกไหมคะเพราะว่าจะว่าเราผิดก็ไม่ใช่เพราะเราปฏิบัติตามที่ศาลสั่งทุกอย่างศาลบอกว่า ขั้นต้นบอกว่า890ได้โอเค เราก็จ่ายไป890พอถึงศาลสูงสุดเนี่ยคือพี่ไม่ได้หมิ่นศาลนะคะคือพี่ก็จะปฏิบัติตามที่ศาลสั่งแต่ว่ามันเป็นความเดือดร้อนที่ว่าโอเคเราก็ยอมรับสภาพหนี้นะคะแต่ว่าดอกเบี้ย 15% เนี่ยมันรับไม่ไหวค่ะเพราะดอกเบี้ยเนี่ยมันเกือบจะทับทบต้นพี่ไม่ได้บอกว่าศาลผิดนะคะพี่บอกว่า พี่บอกว่า 15% นี่รับไม่ได้ ถ้าการรถไฟจะกรุณาหรือมีผู้ใหญ่จะกรุณาให้ลดให้เราเนี่ยเหลือ 0% เราก็พร้อมที่จะชำระ ยอดหนี้ที่ค้างอยู่อันนี้มันปาเข้าไป 400,000 อะไรอย่างเงี้ย มันเราก็เป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าธรรมดาเราไม่สามารถที่จะรับตรงนี้ได้โอเคถ้าลดมาเนี่ยดอกเบี้ยมันก็เกือบจะกึ่งหนึ่งของยอดหนี้แล้วเกือบจะเท่าหนึ่งไม่ใช่กึ่งหนึ่ง ถ้าเราได้รับตัวนี้เราก็มีความสามารถที่จะชำระหนี้ได้ คือไม่ใช่ว่าเราจะไม่ชำระหนี้แต่เราขอความกรุณา นะคะจากรถไฟจากท่านผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพที่จะทำเรื่องนี้ให้เราได้เราขอ 0% เท่านั้นอ่ะเราไม่ได้ขอให้ลบหนี้ทั้งหมด เท่านี้แหละค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ก็เป็นเสียงหนึ่งในแม่ค้านะคะที่เขาบอกว่า ดอกเบี้ยร้อยละ15ของสถานีรถไฟแห่งประเทศไทยนะคือมันหนักเกินไปสำหรับเขาเพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจเขาก็ไม่ค่อยดีแล้วอะค่ะและการค้าขายก็แบบค่อนข้างเป็นลำบาก นี่นะคะ เป็นบรรยากาศโดยรวม ส่วนนี้นะคะก็เป็นเอกสารที่ทางกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะคะเขาได้มาลงทะเบียน ร้องเรียนกับ ศูนย์ราชการนะคะให้ตรวจสอบการทุจริตของเจ้าหน้าที่ ภายในตลาดจตุจักรอะค่ะ จากที่ลูกเพจเห็นก็จะมีประมาณเกือบ100คนได้ค่ะที่มาร้องเรียนตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่คนที่มาร้องเรียนก็จะเป็นคนที่สูงอายุหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาค้าขายมาเนี้ย ได้ประมาณ 5-6 ปีแล้ว ใช่จะเป็นผู้สูงอายุ
ที่
ตอนนี้ก็รอเวลากันนะคะ เข้าร้องเรียนเจ้าหน้าที่ ค่ะลูกเพจคะเดี๋ยวอีจันขอปิดไลฟ์ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรายงานสดให้ ติดตามอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะขอบคุณค่ะ